สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมอาณาจักรผักของเรานะครับ ก็จะมีต้นหอมเนาะ วันนี้นะครับ ครบกำหนดแล้วนะครับ เราก็เลย ลงปุ๋ยชีวภาพ เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย พร้อมด้วย จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ วันนี้ก็ได้ลดลงไป เพื่อความเจริญเติบโตของต้นผักของเรานะครับ ก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ไปดูอีกแปลงหนึ่งครับผม แปลงนี้นะครับเป็นแปลงถั่วฝักยาวพร้อมด้วยตะไคร้ นี่ฮะ ทำร้าน ให้เจ้าถั่วขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็กำลังไต่เถาขึ้นนะครับ นี่ ชมไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่กำลังเลื้อยขึ้น อย่างสวยงามเลย แปลงนี้เป็นแปลงบวบนะครับ เป็นบวบเหลี่ยม แปลงนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะครับทำ ร้านขึ้นให้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้บวบเหลี่ยม อันนี้จะแบ่งเป็นส่วนนะครับ อันนี้บวบเหลี่ยม สุดแค่นี้ สุดแค่นี้เป็นบวบเหลี่ยม และส่วนจากนี้ถัดไปไปถึงนู่นนะครับ ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะฮะ อันนี้ขึ้นทุกหลุมนะครับ ขึ้นทุกหลุม ถือว่าโอเคเลย นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวนะครับ ไปถึง สิ้นสุดแค่ตรงระหว่าง นะครับ บวบเหลี่ยมนะฮะ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นมะเขือเปราะมะเขือเปราะเจ้าพระยา อันนี้เราก็ลง จุลินทรีย์น้ำสาข้าวแล้วก็จุลินทรีย์หยวกกล้วยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเราก็ ลงพร้อมกันเลยนะฮะ นี่ก็เป็นการลดจุลินทรีย์เข้าไปแล้วเพื่อ ความเจริญเติบโตของต้นมะเขือ นะครับ นี่ ทั้งสองแปลงนี้นะครับสองฝั่งนี้ฝั่งละ25ต้นนะครับ โดยรวมทั้งหมดนะครับ มะเขือเปราะเจ้าพระยา บวบเหลี่ยม ถั่วฝักยาว แล้วฝั่งนี้ตรงกลางก็จะเป็น ตะไคร้แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ถัดมานะครับผมถัดมาก็จะเป็น ต้นหอม หอมแบ่งแล้วก็จะมีผักชี สองต้นที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นทานตะวันนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีสลับกันไปนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับที่เพิ่งจะรดน้ำเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ เป็นถั่วฝักยาว แปลงนี้ยาวไปสองฝั่งนะครับ และแปลงนี้ร่องนี้นะครับเป็น ฟักทองนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบวบหอมนี่ยาวไปถึงนู่นนะครับ อันนี้บวบหอม เว้นระยะห่างนะครับ เป็นฟักทองฟักทองนี้จะปล่อยให้เลื้อยมาทางนี้นะครับแล้วก็ถัดจากฟักทองไปก็จะเป็น ถั่วฝักยาวอีก2ร่องนะครับผม